วิเคราะห์ อี วี จีนดาหน้ามาไทย ตลาดรถเมืองไทยกระทบยังไง เวลานี้ทุกคนเทความสนใจไปที่รถ อี วี เป็นสำคัญ เพราะใครที่จะผลิต อี วี ในไทยอนาคตอันสั้น รัฐบาลก็ support ส่วนลดจุกๆไปเลยก็คือ เจ็ดหมื่น จนถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท ณ เวลานี้คงมีเพียงแค่ค่าย เอ็ม จี และ Great Wall ที่ได้รับความสนใจเพราะได้รับส่วนลดจุกๆ แต่ว่าค่ายที่ได้รับความสนใจมากที่สุดก็คงเป็นค่าย เอ็ม จี เพราะมีรถใหม่และมี อี วี สอง รุ่น ลดราคาพร้อมกัน โดยราคาเริ่มต้นของ อี วี ของ เอ็ม จี เหลือแค่เพียง เจ็ดแสน กว่าบาทเท่านั้น ในมุมมองความคิดเห็นส่วนตัว การสนับสนุนรถ อี วี ในไทยครั้งนี้ ก็มีทั้งข้อดีและข้อเสียผสมกันไป ไม่ใช่ว่าจะมีเพียงแต่ข้อดีเท่านั้น แต่อย่างไรก็ตาม นี่คือความคิดเห็นส่วนบุคคล ไม่ได้เป็นข้อวิจัยที่มีการเก็บข้อมูลจากกลุ่มผู้ใช้ตัวอย่าง ถ้าหากฟังแล้วรู้สึกไม่ดีเป็นบางจุด บางส่วน ทางเราต้องกราบขออภัยล่วงหน้าครับ ถ้ามองกันแค่ข้อดีด่านแรกเลยคือ หนึ่ง เป็นการขยายตลาดรถยนต์ให้มีผู้เล่นหน้าใหม่ เติบโตอย่างแข็งแกร่งขึ้น อาทิ เอ็ม จี และ Great Wall Motor หรืออนาคตถ้าไม่ผิดพลาดประการใด อาจเจอกับแบรนด์ เนต้า หรือว่าเชอรี่ก็เป็นไปได้ ซึ่งการมีแบรนด์รถยนต์หน้าใหม่เพิ่มขึ้น ก็ยิ่งทำให้ตัวเลือกในตลาดรถยนต์หลากหลาย และมีการแข่งขันอย่างเสรีภายใต้เงื่อนไขการส่งเสริมการลงทุนเดียวกัน ยิ่งมียี่ห้อหลากหลายมากยิ่งขึ้น ก็ยิ่งทำให้ลูกค้าเลือกได้หลากหลาย คนก็จะไม่ยึดติดกับยี่ห้อนั้น ข้อที่สอง ให้ผู้บริโภคชาวไทยทดลองใช้รถ อี วี เป็นรถนำร่องรถใหญ่ เมื่อลูกค้าชาวไทยมีประสบการณ์การใช้รถ อี วี มากขึ้น ก็ทำให้ลูกค้าบางส่วนลดอาการความหวั่นกลัวกับรถ อี วี และถ้ารถ อี วี จีนบางแบรนด์ สามารถทำได้ออกมามีคุณภาพมากพอ ลูกค้าก็จะปากต่อปากเกี่ยวกับรถ อี วี ให้แก่เพื่อนบ้านมากขึ้น หลังจากนั้นก็นำผลวิจัยการใช้รถ อี วี นำร่องบางส่วน ไปพัฒนาผลิตภัณฑ์หรือว่าบริการให้ดียิ่งขึ้น ข้อดีข้อที่สาม คือเป็นจุดเริ่มต้นให้มีการริเริ่มก่อสร้างระบบสาธารณูปโภคที่เกี่ยวข้องกับรถไฟฟ้าให้กระจายตัวมากยิ่งขึ้น หากยอดขายรถ อี วี ทั้ง เอ็ม จี และ Great Wall Motor มียอดขายเฉลี่ยตกเดือนละ หนึ่งพัน คัน ในระยะ สองถึงสาม ปีข้างหน้า เพราะประเทศเจริญเจริญแล้ว เขามีจุดชาร์จตามข้างถนนกันแล้วครับ ข้อดีข้อที่สี่ก็คือ ผลลัพธ์จากการส่งเสริมด้าน อี วี ของรัฐไทย ทำให้ประเทศไทยมีความชัดเจนด้านการผลิตรถ อี วี ที่เด่นชัดสุดในเวลานี้ จึงมีผลต่อภาพลักษณ์การลงทุนรถ อี วี มาก สำหรับข้อเสียหรือผลกระทบในทางลบก็ได้แก่ ข้อแรก หนึ่ง การปลุกกระแสตลาดรถ อี วี ทั่วโลกจำเป็นต้องขยับเขยื้อนไปพร้อมกันทุกภาคส่วน ทั้งผู้ผลิต ซัพพลายเออร์ท้องถิ่น ลูกค้า และอื่นๆ จนผลลัพธ์สุดท้ายก็คือ รถ อี วี จะต้องเป็นยานพาหนะทางเลือกใหม่ ที่ทุกคนในภูมิภาคนี้สามารถตัดสินใจเลือกได้ด้วยความมั่นใจ แต่กลายเป็นว่าผู้ที่ได้เปรียบสุดๆจากเงื่อนไขการสนับสนุนรถ อี วี ในไทยครั้งนี้ กลับเป็นผู้ผลิตรถจีนทั้งหมด และระยะเวลาการส่งเสริม subsidy จากไทยสั้นมากคือในปี สองห้าหกห้า จนถึง สองห้าหกแปด กล่าวคือ ถ้ามีผู้ผลิตที่ได้รับการส่งเสริมแค่ค่ายรถจีนสามราย มันไม่อาจเกิดความเปลี่ยนแปลงด้านระบบได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ถ้าโวลุ่มการขายกระจุกตัวในบางค่าย การเปลี่ยนแปลงก็คงยังไม่รวดเร็วเท่าที่คิด โดยเฉพาะการขยายระบบสาธารณูปโภคที่คงไม่รวดเร็วเท่าไหร่นัก ทั้งนี้เราต้องรอหลังจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขึ้นไปอีกทีว่ารัฐบาลจะขยายระยะเวลาการส่งเสริมรถ อี วี ในไทยต่อจากนี้หรือไม่ เพราะพูดตรงๆเลยว่าค่ายรถจีนเกาหลีใต้ ยุโรปส่วนใหญ่ ยังคงเน้นการพัฒนารถ อี วี สำหรับประเทศโลกที่หนึ่ง ที่พร้อมมูลไปด้วยการเติบโตทางเศรษฐกิจ โครงสร้างสังคม วิธีคิดประชากร การปกครอง และอื่นๆอีกสารพัด แน่นอนว่าค่ายรถญี่ปุ่น เกาหลีใต้ และยุโรป กว่าจะบุก อี วี ในกลุ่มประเทศโลกที่สาม หรือประเทศเศรษฐกิจใหม่ ก็ล่อเข้าไปปีซาสองพันยี่สิบสี่ จนถึง สองพันยี่สิบห้า ที่มีเพียงแค่ค่าย โตโยต้า และ ซูซูกิ ลุยตลาด อี วี ในอินเดียเท่านั้น ส่วนค่ายเกียร์กว่าจะลุย อี วี สำหรับประเทศเกิดใหม่หรือประเทศโลกที่สาม ก็ปาเข้าไปปี สองพันยี่สิบเจ็ด นี่ก็ปี สองพันยี่สิบสอง ล่อไป ห้า ปีเลยแหละ ข้อเสียข้อที่สองก็คือ การลดราคา อี วี ภายใต้การส่งเสริมรัฐบาล อาจส่งผลกระทบต่อรถยนต์ที่ลงทุนผลิตในไทยบ้างบาง segment ที่น่าจะกระทบสุดเลยก็คือกลุ่มตลาด C segment ซีดาน เช่น Corolla Altis Mazda สาม และ Honda Civic ซึ่งในกลุ่มตลาดเหล่านี้ก็มีผู้ที่เหลือรอดชัดเจนคือ Civic เท่านั้น ที่ยังได้รับการยอมรับจากฐานลูกค้าชาวไทย สาเหตุที่รถบาง segment ในไทยได้รับผลกระทบ เนื่องจากบาง segment เริ่มเป็นตลาดช่วงขาลงแล้ว เพราะผู้คนเริ่มหันไปหาซื้อ เอส ยู วี มากขึ้น และที่สำคัญ พอราคา อี วี จีนบางรุ่นลดเหลือ เจ็ดถึงแปด แสนบาท อาจถูกกว่ารถซีดานบางรุ่นเสียด้วยซ้ำ ก็อาจทำให้ลูกค้าในเมืองกล้าซื้อรถ อี วี จากจีนตอนนี้เลยก็ได้ แต่อย่างไรก็ตาม เราต้องยอมรับว่ากระแสการบริโภครถ อี วี ในไทย ยังคงกระจุกตัวอยู่ในเมืองใหญ่ ปริมณฑล หรือเขตในตัวเมืองบางจังหวัด แต่ถ้าหันเอามาดูนอกเมืองที่ไร้ระบบใดๆเลย แม้กระทั่งปั๊ม แอล พี จี ก็อาจจะหายากด้วยซ้ำสำหรับเติมแก๊สรถ ก็ยากมากเลยที่ตลาดรถไฟฟ้าจะเข้าถึง ถ้าหากใครอยากจะให้รถไทยบูม อี วี แล้วแล้วก็ พวกเราต้องเข้าใจระบบโครงสร้างสังคมในไทยกันก่อน แม้กระทั่งในตลาดประเทศพัฒนาแล้ว ทุกคนก็ไม่ได้ใช้รถ อี วี กัน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ขนาดนั้น เพียงแต่กลุ่มประเทศพัฒนาแล้ว จะเป็นจุดเริ่มต้นของโลกใบนี้ ที่ให้คนทั่วโลกหันมาเปลี่ยนใช้รถ อี วี ก็เท่านั้น แต่ระยะเวลาที่จะใช้ อี วี เต็มสตรีมนั้น บอกเลยไว้เลยว่าใช้เวลาเป็น สิบ สิบ ปีครับ ถ้ามีข้อมูลเสริมก็คอมเมนต์ได้อย่างสุภาพนะครับ ยินดีที่รับฟังวงเล็บไว้ว่าขอสุภาพนะครับ ขอบคุณครับ